Level 6, are you ready? Alright, he's dead.
ระวังข้างหน้าไว้
มีโจรสลัดใช่ไหม
ใช่แล้ว
พวกโจรสลัดเกย์ที่ขึ้นเรือมา
โจรเก๋ เฮ้ยกันนะ
เฮ้ย โอเค หลังเคลียร์ ไอ้พวกโจรสลัดเกย์เอ้ย มอบตัวสิวะ
วันนี้มัน
นี่เสียง
วันนี้มันคือวัน Gay Day วันที่พวกโจรสลัดเกย์จะ
บน
คน
บ้าจริงเราเสียทหารหนึ่งนาย
หน่วยเสริมหน่วยเสริมเราขอกำลังเสริมด่วน พวกเกย์มันเต็มไปหมด ข้างหน้ามีหนึ่งคน ยิงสังหาร
ตาย
ผมจะ hold the position ที่สูงไว้
เช็คของนี้ครับ
โอ้เชิดมันอยู่กันเป็นแก๊งเลย
ไปกัน เฮ้ย
นี่ไม่ได้ครับมีรั้วบังอยู่
ที่สู้ได้ตายเฮ้ย โดนยิง ลูกซองระยะนี่เหรอ ฮะ โอเคมันเข้าไปใกล้จริงด้วยเว้ยเนย เกี่ยวไหม
เฮีย ใช่ครับข้างล่างนี่มัน
อ๋อน้ำมันเชี่ยวมากลงไปไม่น่าจะรอดโอเคเราไปอะไรให้เขาดีกว่าดอกไม้ไหมครับ ไปต่อ
เดี๋ยวผมจะทำการไว้อะไรแบบที่บ้านผมทำ
เดี๋ยวกูไม่มอง วันหลัง
โอเคเดี๋ยวเราจะยึดห้องนี้ไว้ เราอยู่ห้องที่ คน
เจ้าพวกนี้มัน
ที่มันชอบปล้นอ่ะชอบปล้นเรือเอ้ยเชิด
ตัวบุก
อยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างหน้าพวกที่นี่ชอบเป็นกัน
หน่วยรบเกย์ต้องเจริญเหนือ
ไม่แก้วบ้าจริงมันต้องคิดชื่อใหม่แล้วนะ
แต่ยังก็ท่านแต่ว่าก็คิดได้เองอะ
บ้าจริงมันเดี๋ยวไม่ไหวมันอยู่เยอะมากก่อนเราเสริมด่วน
อยู่ไหนครับ
ฮัลโหลฮัลโหลนั่นใครเราอยู่ข้างหน้าเพียบเลย
ผม เฮ้ย
โผล่อยู่ข้างหน้าไงหลบมาก่อนฝั่งนี้ อ่ะ โอเคมันตายก่อน ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงนี่
เฮ้ยบ้าเอ้ยตรงนี้เกย์ตายเกลื่อนไปหมดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เกย์โอ้ยเกย์ที่สะกดด้วยสระเอกอไก่ Holy shit
ระวังอันใคร
ผมคือผู้หมวดโรบชอป มาจากหน่วยเกย์เหนือรัสเซีย
ผมเป็น เจต้าคองโกครับ
ยี่กล้าหาญ
ไม่กันแล้ว บ้าจริง ใคร
ตายแล้ว
ตาย
เว้ยเนยท่านยังไหวอยู่ไหมครับ
ไหว มันล้อมมันอยู่
เช็ด ฟลา
อ๋อวะวะ
พวกนี้ยิงเป็นหาคนเลย
ไอ้ห่าเอ้ยเราตายคนนึงแล้ว
ตายกันว่าตายกันว่า
ฮัลโหลฮัลโหลหน่วยเหนือเนี่ยส่งเกมาเยอะๆได้ไหมตอนนี้เรากำลังขาดแคลนกำลัง
ว่าไงมาทำงานใหม่อะมันเด็กใหม่
ใช่แล้ว
สวัสดีครับผมเป็นเด็กใหม่ครับชื่อ
ผมชื่อสมโชคคุณชื่ออะไร
ผมชื่อสมชัยครับเป็นหน่วย support ปืนกลหนักครับ
เป็นคนหนักใช่ไหม โอเค
ผมคือเกย์ฝั่งแอตแลนติก มาจากรัสเซีย
มาจากใต้น้ำหรือเปล่าเนี่ย
ชื่อมิคาชอฟ โรบาเตล โทษทีนะอาวุธผมไม่เหมือนพวกคุณ
ทุกคน
ผมไม่กล้าใช้หรอกปืน AR
พกนี่เป็นคนหน้า พกนี้เป็นคนหน้า อันนี้ช่วยบรรเทาอาการบาดเจ็บได้ แต่เรา
ได้
ยาหมองหรือเปล่าครับหรือว่าพารา
ฝั่งตรงข้าม ไม่ใช่ยาหม่องมันเป็นควันเยียวยา
มันคือถ้วยทอง
มันคือ
มันคือควันเยียวยานะแต่ระวัง
อ๋อ
เราข้าศึกเห็นด้วยเพราะว่าถ้ามันเห็นแล้วมันจะมาแย่งมึง
ดูที่ปืนดิครับ แล้วก็มีความเกย์ครับผมความเกย์เยอะกว่า
โอเค ไอ้เหี้ย
แต่ผมมีประสบการณ์เนี่ยผมเคยรบที่ไซบีเรียรบกับพวกเกย์อยู่7 วัน 7 คืนโดยไม่พัก
เฮ้ย
เฮ้ย
ปืนกลหนักครับ ด้วยจิตวิญญาณแห่งรัสเซีย
สมแล้วที่เป็นรบที่ไซบีเรียมาก่อนมึงไงบ้าง
เกย์ตายหมด
ตายห่า
โอ้ shit โอ้
ที่ว่า
fuck
ข้าศึก บ้าจริงหรือไซบีเรียกูตายหาคู่เลยเวน
หน่วยรบไซบีเรีย
มึงค่อยโผล่ไปยิงดิมันยิงต้นกับมันทำไม
ที่รัสเซียเราไม่มีนโยบายหลบครับ
โอ้ยเฮียเหลือคนเดียวระวังนะมึงอ้อมหลังมันได้ไหม หน่วยเสริมโอ้โหอ้อมหลังมันที จำทางได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
โอ้
สวัสดีครับผมชื่อ จิมมี่แคมเวลแฮมิลตันเลวินสันสคูเอสพราดา คาปูชิโนเอสเปรสโซ อาราบิก้า
โอเคกูคนเดียวเก็บมาหมดเลย
ผมอยู่หน่วยเกเหนือมาจากไซบีเรีย นี่นายเก็บเกย์พวกนี้หมดเลยเหรอ
ต้องระวังพวกแก๊งใส่สูทนะมันโหดมากๆเลยแล้วยินข่าวพวกมันอยู่
อ๋อ ไอ้พวกเกย์น่ะเหรอ
ใช่แล้ว มันเป็นพวกที่
เรา ขึ้นมาทางนี้ครับ
ติดอาวุธหนักสุดๆทางขึ้นดูเหมือนจะไม่มีแล้ว
มัน มันคือพวก เฮ้ย ยเอ้ย
ไม่เป็นไร
ไม่นะเกแนวหน้าทุกคนประจำตำแหน่ง
เฮ้ย
Hold your position Alpha 31
ประจำตำแหน่งอ้า
Alpha 31ยิงออกไปแล้ว
จะวิ่งเปลี่ยนที่
พวกมันกำลังโหยหวนมันต้องโหยหวนอย่างนี้สิวะ
เราต้องกำจัดมันที่นี่
ใช่แล้วไอ้แก๊งนี้เป็นอันตรายกับ ประเทศเกย์ๆของเรามาก โลกเกย์ๆของเรา
ระวังด้วย
เคลียร์ ตรงนี้เคลียร์ หลังเคลียร์
เราลงฝั่งนี้ดีกว่า
โอเคตรงนี้แหละพื้นที่หน้ารบ
เฮ้ยนั่นไง Take cover take cover
ยิงยิง
เฮ้ยมีคนติดไฟ Take cover ก่อน
เฮ้ย
Take cover ก่อน
ผมโดนยิงหมอ
แม่งเฮ้ย เอากล่องยาที่อยู่ในกระเป๋าโดเรมอนเดี๋ยวกูหากล่องยาให้แป๊บนึง
หายเป็นไรอีก
ผม support อยู่ครับ
ฝากด้วย
เว้ยเลยเราต้องการระเบิดเราต้องการระเบิด
ใคร บาดเจ็บใครบาดเจ็บใครบาดเจ็บ
ผม
มึงอยู่ไหน
69 69
อันนี้ใคร บ้าจริง
ไม่นะพลทหาร
คนที่ปั่นยกล้อปั่นพอยกล้อแม่เขาตาย
ยัง รู้จักกันไม่ถึง2 วิเลย ตายแล้ว หน่วยรบเกย์ โอ้ย
โอ้ มันตายหนึ่ง
มันก็ตายหนึ่งแต่พวกเราตายไปเป็น10แล้ว
โอ้โหผมขอใส่ก่อน กรอบมันพุนหมดเลยเฮ้ย
ผม support ให้อยู่ครับไม่ต้องห่วง
เว้ยเลยระยะนี้ไม่ดีเลย
ตาย
วิ่งมาฝั่งนี้ได้เลยครับ
แป๊บนึงนะท่านเดี๋ยวเพิ่งยิงให้มันหมดปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน ผมจะทำสิ่งที่กล้าหาญที่สุดที่เกย์เคยทำมา
มันจะเงียบไปแล้วนะ
ฮัลลาฮวันฮัลลาฟอร์ฮัลลาฮัลลา
โอ้ไอ้เหี้ยไอ้มึงวิ่งไป ร้านกว้างขนาดนั้นเหี้ย
อยู่ครับ
หวานหมูเลยเหมือนเอาหมูป้อนเข้าปาก
เฮ้ย มันอยู่ตรงนี้คนหนึ่งฆ่ามัน
โอเค
ดีมาก
ดีมากกิมมี่
อ๋ออะไรครับผมชื่อสมโชคชัยมอเตอร์ไซค์ยกล้อครับ
ไม่ไหววะ
กูเตรียมของยังใช้เวลาเยอะกว่าสู้อีก
คุณตายเอาตายเอา สู้5 วิเตรียมของ5 นาทีอ่ะ
โอ้ยกว่าคุณเสกคุณปืนนี่กระสุนอีกของแต่งอีกโอเค
โอ้ตาย